คำทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 สำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีระกา กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม เดือนนี้ก็ได้ผ่านช่วงเทศกาลหยุดยาว หรือว่าวันสงกรานต์กันมาแล้ว หลายคนได้ไปฉลอง ได้กลับภูมิลำเนา หรือว่าได้เดินทาง ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกันเยอะครับ แต่พอมาถึงเดือนพฤษภาคมนี้ เรื่องรายจ่ายหนักๆ ก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้ว เป็นเดือนที่พ้นเรื่องรายจ่าย ก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองกันเยอะแล้วครับ เดือนนี้ แล้วก็อาจจะเก็บเงินได้มากขึ้นด้วย ก็เป็นเดือนที่จะได้เริ่มต้นใหม่ อย่างได้เริ่มต้นเก็บเงินเก็บทอง เพราะหลายคนอาจจะเงินหมดในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เริ่มต้นเก็บกันใหม่ เดือนนี้ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น เป็นจุดเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน และเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เด่นมากๆครับ ในเรื่องของการงาน การค้า กิจการ จะเป็นเหมือนจุดที่คุณจะได้เริ่มต้น ได้เปลี่ยนแปลง ได้ขยับขยาย ไปสู่จุดใหม่ ๆ ซึ่งระยะนี้ดวงชะตาสำหรับคนที่ทำงานประจำ รับราชการ มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง หรือว่าโยกย้ายงาน ไปรับหน้าที่ใหม่ ๆ ซึ่งจะเป็นจุดที่ดีมากครับ เป็นจังหวะที่จะทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าขึ้น ซึ่งเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องของการงานเด่นมากๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยาย เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ใครที่หวังเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง หรือว่าโยกย้ายงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนแผนก อย่างใครที่ทำเรื่องมานาน ระยะนี้ก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีครับ หรืออย่างบางคนที่ตกงาน ก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ในช่วงเร็วๆนี้ครับ หรือบางคนเบื่อที่ทำงานเก่า อยากจะขยับขยายหางานใหม่ เปลี่ยนไปทำอะไรใหม่ๆบ้าง ช่วงเดือนนี้ก็เป็นจังหวะที่การงานมีการเปลี่ยนแปลง หากคุณได้วางแผนจะไปสมัครงาน เปลี่ยนงานใหม่ ในตำแหน่งที่สูงขึ้น อย่างบางคนทำงานที่เก่า เป็นพนักงานทำงานมานานหลายปี ตำแหน่งไม่ขยับก้าวหน้าไปไหน ถ้าระยะนี้เปลี่ยนงาน แล้วไปสมัครงานในตำแหน่งหัวหน้า ในระดับที่สูงขึ้น ระยะนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานสมใจครับ ซึ่งใครที่ทำงานมานานหลายปี ตำแหน่งไม่ขยับก้าวหน้า หัวหน้าไม่ค่อยผลักดัน ไม่มีโอกาสก้าวหน้า บางคนก็ได้รับผิดชอบงานเยอะ มีงานให้ทำมาเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ยอมเลื่อนขั้น ไม่ยอมปรับเงินเดือนให้ แบบนี้ก็ดูไม่ค่อยเป็นธรรม ซึ่งถ้าใครทำงานมานาน มีประสบการณ์สูง ถ้าอยากจะเปลี่ยนงาน ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับ สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไปสมัครงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็นหัวหน้างาน เป็นหัวหน้าแผนก เป็นผู้บริหาร ถ้าคุณรู้ตัวว่าตัวเองมีทักษะ มีความสามารถที่ดี ก็มั่นใจไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว เตรียมตัวเตรียมพร้อมให้ดีกับการสัมภาษณ์ กับการสมัครงาน ก็รับรองว่าคุณมีโอกาสจะได้งานสูงทีเดียวในช่วงระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านคนทำธุรกิจการค้า ซึ่งระยะนี้ก็จะเป็นระยะที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเพราะว่าดวงการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็จะส่งผลทำให้ธุรกิจการงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยไม่มากก็น้อย อย่างเช่นการค้าธุรกิจที่ทำอยู่รูปแบบเดิมๆคุณก็อาจจะได้เริ่มต้นหาช่องทางใหม่ๆหาลูกค้าใหม่ หรือว่าเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนวิธีการทำตลาดใหม่ๆให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากขึ้น อย่างการนำเอาเทคโนโลยีเอาเครื่องทุ่นแรงมาใช้ก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณคล่องตัวมากขึ้น และระยะนี้ก็จะมีการติดต่อสื่อสารการเจรจาการค้ากันบ่อยขึ้น คุณอาจจะได้ connection ใหม่ๆได้หุ้นส่วนได้คู่ค้าหรือว่าได้เพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกัน ที่จะมาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันความรู้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ซึ่งก็จะเป็นเดือนที่ธุรกิจการงานมีการปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบงานหรือว่าเรื่องของคนเรื่องสังคมใหม่ๆจึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีสำหรับธุรกิจการงานในช่วงระยะนี้ครับ และนอกจากนี้ดวงชะตาของคุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือว่าไปต่างประเทศ อาจจะไปติดต่อเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องธุระต่างๆซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงระยะนี้คุณมักจะโชคดีหรือว่าได้ข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับที่ไกลๆต่างประเทศอะไรประเภทนี้ครับรวมไปถึงทางด้านออนไลน์ด้วย ก็ต้องบอกว่าคุณจะโชคดีในด้านนี้มากทีเดียวครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทำงานประจำรับราชการทำธุรกิจการค้าหรือว่าอาชีพอิสระ ทุกอย่างก็ล้วนต้องทำด้วยตัวเอง ช่วงระยะนี้อาจจะพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้หรือว่าพึ่งพาใครแล้วไม่ค่อยได้ดังใจ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราทำเองก็จะได้ผลดีมากกว่า เพราะบางครั้งเราพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปมันก็ไม่ค่อยจะส่งผลดีกับตัวเราเท่าไหร่ หรือว่าทำแล้วก็ไม่ค่อยได้ดังใจทำแล้วมีปัญหา อย่างประเภทมากคนก็มากความ เพราะฉะนั้นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานที่จะมีการเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่ๆ ก็ขอให้คุณตั้งใจครับเพราะเดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ถ้าคุณตั้งใจวางแผนจะทำอะไรแล้ว ก็ทำมันให้เต็มที่ครับเพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นไปตามที่คุณคิดไว้วางแผนไว้ ไม่ค่อยมีปัญหาผิดพลาด เพราะเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆในช่วงระยะนี้ก็เริ่มลดน้อยลงครับก็ไม่ค่อยมีปัญหามากนักก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับ อย่างบางคนลีๆรอๆวางแผนไว้ตั้งนานแต่ก็ไม่ได้ทำ ยังหาจังหวะไม่ได้ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเดือนพฤษภาคมนี้เป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้น อย่างบางคนมีพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเอง ก็ลองกลับมาคิดไตร่ตรองมาคิดทบทวนดูครับว่าสิ่งที่ได้ทำที่ผ่านมา มันส่งผลดีผลร้ายกับตัวเองอย่างไร อะไรที่ดีเราก็ทำต่อไป แต่ถ้ามองแล้วอะไรที่ไม่ดี ตัดได้ก็ตัดทิ้งไปครับ มันไม่มีประโยชน์กับชีวิต เพราะว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เรามองข้ามไป พฤติกรรมบางอย่างที่เราทำไป บางทีมันก็อาจจะเป็นตัวฉุดรั้งที่ทำให้เราไม่ไปไหน ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม ใจคิดอยากจะก้าวหน้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้สักที มันอาจจะติดอยู่จุดเล็กๆแบบนี้ครับก็ลองมาหากันดูครับว่าอะไรที่มันเป็นตัวฉุดรั้งที่ทำให้เราไม่ไปไหน ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดวงเปิดทางเปิดชะตาเปิดชีวิต ให้คุณได้เห็นถึงการกระทำถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ก็ลองพิจารณากันดูให้ดีครับ เพราะก็ไม่แน่ว่าถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นใหม่ในช่วงระยะนี้ ต่อไปอนาคตก็อาจจะเจริญรุ่งเรืองแบบที่คุณอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนก็เป็นได้ครับ ต่อไปเรามาดูที่ดวงการเงินกันต่อครับ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เรื่องเงินเรื่องทองการเงินต่างๆค่อนข้างดีมากทีเดียวครับ เป็นจุดเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงที่ดวงเปิดทาง มันก็จะเปิดเรื่องเงินเรื่องทองให้มีเข้ามาเยอะขึ้น เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ รายได้ก็จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอย่างบางคนอย่างที่บอกครับบางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ ก็อาจจะได้ค่าตอบแทนค่าตำแหน่ง มีเงินเดือนที่มากขึ้นก็ส่งผลดีทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณปรับตัวดีขึ้น หรืออย่างบางคนตกงานไม่มีรายได้เดือนนี้ถ้าคุณไปสมัครงานก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานแบบปุ๊บปั๊บรับโชคสมัครปุ๊บได้งานปั๊บอะไรแบบนี้ครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้ จากที่ไม่มีรายได้เลยหรือว่ามีน้อยมาก คุณก็จะมีรายได้ที่สูงขึ้น มีเงินมาหมุนมาใช้จ่ายมาซื้อของที่จำเป็นของที่อยากได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้าเรื่องรายได้กำไรผลตอบแทนก็เด่นมากๆครับ ระยะนี้การค้าการขายการลงทุนต่างๆจะให้ผลดีมีกำไรมีผลตอบแทน ก็เรียกว่าได้เงินกันเยอะขึ้นครับ ธุรกิจเริ่มขยับเดินหน้าเริ่มคึกคักขึ้น อย่างลูกค้าเก่าที่หายหน้าไปนานก็มีโอกาสที่จะกลับมาอุดหนุนกันใหม่ และก็อาจจะได้ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วย อาจจะขยับขยายไปหาช่องทางใหม่ๆอย่างทำออนไลน์มากขึ้น ลูกค้าใหม่ก็อาจจะมาในส่วนนี้มากขึ้น แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเงินทองต่างๆที่เข้ามาไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือว่าดวงดีแต่อย่างไร แต่จะเกิดจากการทำงานเกิดจากการกระทำล้วนๆที่คุณทุ่มเทลงมือทำที่ผ่านมา ก็จะส่งผลให้มีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้น เพราะตามพื้นดวงชะตาของคุณแล้วคุณจะมีเงินมีทองร่ำรวยมีฐานะมั่นคง ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการกระทำเกิดจากการลงมือทำเป็นการทำงานล้วนๆครับ ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแต่เกิดจากความตั้งใจของคุณเองเป็นส่วนใหญ่ครับ และระยะนี้เรื่องเงินเรื่องทอง คุณก็มีโอกาสที่จะได้จากคนใกล้ตัว ญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคู่ครองคนรักก็ตาม ซึ่งคนเหล่านี้จะมีดวงที่มาเกื้อหนุน มาเกื้อกูลกันในเรื่องของเงินทอง อย่างถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็ให้มองหาคนใกล้ตัวไว้ก่อนครับ หรืออย่างบางคนญาติพี่น้องมายืมเงินคุณไป ซึ่งระยะนี้ก็มีโอกาสที่จะเอาเงินมาคืน หลังจากที่บางคนอาจจะเลิกหวังไปแล้ว เพราะว่ายืมไปนานมาก ไม่มีวี่แววว่าจะคืนได้ แต่ระยะนี้ก็เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่คุณจะได้เงินได้ทองในลักษณะนี้ และดวงชะตาในเดือนนี้ก็ยังเด่นในด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วย อย่างบางคนอาจจะขายที่ขายทาง ไม่ว่าจะขายเอง หรือว่าเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน ระยะนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากขายที่ขายบ้านจากอสังหาริมทรัพย์ ใครประกาศขายไว้มานาน ระยะนี้มีโอกาสสูงทีเดียวครับ พูดถึงเรื่องรายรับมาแล้ว ตอนนี้ก็มาดูเรื่องรายจ่าย เรื่องเสียเงินกันบ้างครับ เพราะว่าดวงชะตาจะรับอย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แต่เกณฑ์เสียเงินในช่วงระยะนี้ ก็อาจจะเป็นมาจากเรื่องเก่าๆ หนี้เก่าที่ค้างจ่ายอะไรประเภทนี้ครับ ที่ทำให้คุณรู้สึกกังวล ก็ไม่ต้องกลัวไปครับ เพราะว่าเดือนนี้อย่างที่บอกว่าคุณจะมีรายได้มากขึ้น และเรื่องการเสียเงินเสียทอง เสียเงินก้อนใหญ่ เดือนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าได้จ่ายไปเยอะในช่วงเดือนที่แล้ว หรือว่าช่วงสงกรานต์ เดือนนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่จะได้เก็บเงินเก็บทอง เก็บเงินมาใช้หนี้ใช้สิน บางคนอาจจะค้างจ่ายเขาไว้เยอะ ค้างไว้หลายงวด ก็มีโอกาสที่จะได้จ่ายคืนกันแล้วในช่วงระยะนี้ครับ และเกณฑ์เสียเงินอีกด้าน ก็มีโอกาสที่จะมาจากคู่ครอง คนรัก หรือว่าเพศตรงข้าม หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัว มาให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง ซึ่งระยะนี้ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้น ก็ต้องฝากเตือนและเตรียมตัวกันไว้ให้ดีครับ ส่วนทางด้านโชคลาภระยะนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวครับ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ บางทีโชคลาภลาภลอยที่เข้ามา มันอาจจะเป็นทุกขลาภ เราอาจจะเดือดร้อนก่อน ถึงจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้น หรือว่าบางคนมีโชคมีลาภ แต่ก็อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมา ได้เงินได้ทองมา ก็เก็บไว้ไม่ได้นาน ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายหมดเปลืองออกไป ซึ่งระยะนี้ถ้าเป็นไปได้ เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถ้างดไปก่อนได้ก็ดีครับ เพราะอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างครับ ระยะนี้ถ้าใครรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดี จิตใจว้าวุ่น จิตใจไม่สงบ หรือว่ามีเรื่องวุ่นวายในชีวิตมากมาย ก็แนะนำครับ ให้ลองหาเวลาไปเข้าวัดทำบุญ ระยะนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยดี ก็ให้เน้นไปทางด้านการบริจาค ช่วยเหลือโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลสงฆ์ก็จะเสริมดวงให้สุขภาพร่างกายของคุณดีขึ้น หรืออย่างถ้าใครไปวัดไปทำบุญ ไปถวายสังฆทาน ก็ควรต้องมียารักษาโรครวมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิดโชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ